สวัสดีครับพบกับผมช่องเคาะบอลนะครับที่จะมาเคาะบอลประจำวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายนนะครับวันนี้ก็คัดที่น่าสนใจมา 6 คู่นะครับแล้วก็เป็นบอลทีมชาติทั้งหมดเลยครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าครับคู่ EP ทั้งหมด 2 ตัวที่ผมให้ไปครับก็ทำงานทั้งหมด 2 ตัวเลยนะครับโดยที่เป็นคู่แรกครับเป็นอิรักพบกับเกาหลีใต้ครับคู่นี้ผมให้ไปทางเกาหลีใต้นะครับก็จบที่2-0ครับคู่นี้ก็ได้เฮกันไปครับส่วนอีกคู่นึงนะครับเป็นคู่ของสเปนพบกับฝรั่งเศสครับเป็นศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศครับผมให้ไปทางอยู่ต่อสเปนนะครับ 0.25 ก็ทำงานไปครับแถมคู่นี้ก็จบสูงด้วยครับปี๊ดเลยที่5-4ครับคู่นี้ก็ได้เฮกันไปเหมือนกันครับส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ @kb33 @kb33 อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ครับคู่แรกนอร์เวย์พบกับอิตาลีครับคู่ที่2มาซิโดเนียกับเบลเยียมคู่ที่3ยิบรอลตากับโครเอเชียคู่ที่4เวลกับลิกเทนสไตน์คู่ที่5เช็กพบกับมอนเตเนโกรและคู่สุดท้ายครับฮังการีกับสวีเดนและก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราในวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างนอร์เวย์กับอิตาลีครับในศึกคัดบอลโลก 2026 ครับแต่กันเวลา 01:45 ราคาเปิดไม้ทั้งคู่เสมอกันครับผลงานในกลุ่มนี้นะครับของทางนอร์เวย์ก็อยู่อันดับ1ของตารางครับเป็นจ่าฝูงแข่งไป2นัดชนะ2เสมอ0แพ้0ครับยิงได้9เสียแค่2มีอยู่6แต้มส่วนอิตาลีนะครับอยู่อันดับ4ของตารางครับก็แข่งไป0นัดครับชนะ0เสมอ0ทุกอย่าง0หมดเลยครับมาดู Head to Head 5นัดหลังสุดกันบ้างนะครับก็เป็นทางฝั่งอิตาลีครับชนะไป3ครั้งนอร์เวย์ชนะไป1ครั้งนั่นเองครับแต่ว่าครั้งล่าสุดก็เป็นอิตาลีสามารถเอาชนะนอร์เวย์ไปได้2-1ครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของนอร์เวย์ครับชนะ4แพ้1ครับนัดล่าสุดชนะอิสราเอลครับ4-2ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็น4นัดหลังสุดที่ลงเตะเลยครับทางฝั่งของอิตาลีครับชนะ2แพ้2เสมอ1ครับนัดล่าสุดเสมอกับเยอรมันได้ครับ3-3ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่เสมอกับเยอรมันแล้วก็ชนะเบลเยียมกับอิสราเอลนั่นเองครับมาดูตัวหลักกันบ้างครับที่คาดจะลงของนอร์เวย์ครับจะมาในระบบ 4-4-2 ครับโดยมีออยานิลัน ยูเลียนไลเอสัน เรโอออสติกาดคริสโตเฟอร์อาร์เจอร์ เดวิดวูฟ มาตินโอติกาดซันเดอร์เบอร์เก้ แพทริกเบิร์ก อันเดรสเคลดุป อเล็กซานเดอร์ซอลอตและก็เออร์ลิงบาวฮาแลนด์ครับส่วนอิตาลีนะครับจะมาในระบบ 3-5-2 ครับโดยมีจานรุจิ ดอนนารุมา โจวานนี่ ดิโรเลนโซ เฟเดริโก กัตติ อเล็กซานโด บาสโตนี อันเดรส กัมเบโซ นิโคโล บาเลล่า ซามูเอล ริชี่ ซันโด โตนาลี เดซินี อูโดกี้ จาโคโม รัสปาโดลี และก็มอยเซ่ คีนครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้เจ้าถิ่นนอร์เวย์ครับพวกเขากำลังทำผลงานในรายการนี้ได้ดีมากๆครับพอลงแข่งไปแล้ว2นัดครับชนะรวดทั้ง2นัดเกมรุกก็จัดว่าโหดครับเพราะ2นัดที่พวกเขาชนะยิงรวมไปถึง9เม็ดครับแน่นอนว่าคู่แข่งก็จะเป็นทีมเล็กก็ไม่แปลกครับแต่การคว้าชัยก็ทำให้พวกเขามีความมั่นใจแบบสุดๆขณะที่ทีมเยือนอย่างอิตาลีนะครับเพิ่งลงเล่นเกมนี้นัดแรกครับขุมกำลังของพวกเขาถอนตัวไปหลายรายจากอาการบาดเจ็บครับทำให้คุณภาพทีมลดลงอย่างเห็นได้ชัดและผมมองว่า ทางฝั่งนอร์เวย์น่าจะดีที่สุดครับ เพราะว่ามีขุมกำลังพร้อมมากกว่าครับ เกมรุกอันตรายโดยเฉพาะฮาแลนด์ครับ ที่ยิงในนามทีมชาติแล้ว 40 ลูกจากการลงเล่น 41 นัดครับ อัตราการถล่มตะข่ายสูงแบบสุดๆครับ เกมนี้เลยหวังว่าเจ้าตัวจะเป็นทีเด็ดพาทีมคว้าชัยได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้นอร์เวย์ชนะด้วยสกอร์3-2 ครับ ให้อยู่นอร์เวย์ที่เลทเสมอ คู่ที่ 2 นะครับ เป็นการพบกันระหว่างนอร์ทมาซิโดเนียนะครับ พบกับเบลเยียมครับ เป็นศึกคัดบอลโลก 2026 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นกลุ่ม J ครับเตะกันมาตี 1:45 ราคาแรกเปิดให้เบลเยียมต่อ 1.25 ครับ ผลงานในตารางของคู่นี้นะครับ ทางฝั่งนอร์ทมาซิโดเนียครับมาเหนือครับอยู่อันดับ 1 จ่าฝูงของตาราง แข่งไป 2 นัดครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 0 ครับ ยิงได้ 4 เสีย 1 มี 4 แต้ม ส่วนเบลเยียมครับก็ยังไม่ได้แข่งเลยสักนัดนะครับอยู่อันดับ 5 ของตาราง Head to Head ของคู่นี้นะครับเคยพบกันอยู่ 2 ครั้ง และก็เป็นเบลเยียมครับสามารถชนะได้ 2 ครั้งรวดครับ โดยครั้งล่าสุดครับต้องย้อนไปถึงปี 2013 ครับเป็นเบลเยียมเอาชนะมาซิโดเนียไป 1-0 นั่นเองครับ ฟอร์ม5หลังสุดของนอร์ทมาซิโดเนียครับชนะ 4 เสมอ 1 ครับนัดล่าสุดก็ไปเสมอกับเวลได้ครับ1-1 ส่วนนัดที่ทำเงินได้จะเป็นนัดที่เสมอกับเวลเนี่ยนะครับแล้วก็ชนะลิกเทนสไตน์กับชนะอาร์เมเนียครับทางฝั่งของเบลเยียมครับชนะ 1 แพ้ 4 ครับนัดล่าสุดชนะยูเครนมาครับ3-0 และเป็นนัดเดียวที่สามารถทำเงินได้ด้วยครับมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของมาซิโดเนียกันบ้างนะครับของกุนซือบราโกยามิเลสกี้นะครับประกาศรายชื่อครั้งแรกก็จะไร้เงาลิลิมกามิลี่ครับดาวยิงตัวเก่งที่เจ็บและขอถอนตัวไปเรียบร้อยครับเช่นเดียวกับนิโคโลเซราฟิมอฟครับรวมไปถึงดาโกเวสคอฟสกี้ครับ2ตัวเจ็บที่ยังไม่หายดี ขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆนะครับอยู่กันครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์ทาสคอฟสกี้ครับโบยันมิยอฟสกี้เอนิสบาร์ดี้และก็เอลยิฟเอลมาสครับฟิตเต็มสูบเตรียมลงบูทั้งหมดครับส่วนทางฝั่งของเบลเยียมนะครับของกุนซือรูดิกาเซียนะครับเปิดลังตบยูเครนไป 3-0 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะครับจะไม่มีชื่อของติโบกุตัวนะครับโรมิโอลาเวียแล้วก็โชคินเซนะครับสองแข้งเดียงที่ยังไม่หายดีทั้งคู่ครับขณะที่กองกำลังหลักรายอื่นๆครับอยู่กันครบถ้วนนำทัพโดยโรเมโลลูกากูนะครับเชลิมีโลกูลุยส์โอเวนดาเควินเดอร์บอยยูริเตอร์มองโตมัสมูนิเยอาดูเดียเต้และก็มาเซลครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้น่าจะถึงเวลาที่เบลเยียมครับออกล่าแต้มกับทีมอื่นกันบ้างครับเพราะเพิ่งจะได้ลงเตะเป็นนัดแรกครับในการคัดบอลโลก ซึ่งขุมกำลังยุคนี้ครับยังหูดงไปด้วยตัวท็อประดับพระกาฬครับซึ่งฟอร์มล่าสุดก็เพิ่งดับซ่ายูเครนมา 3-0 ครับแบบสนุกเท้า และเหนือกว่าทุกรายละเอียดครับประกอบกับเจ้าบ้านอย่างมาซิโดเนียครับล่าสุดสะดุดเจ้าเวลไป1-1ครับชนิดที่สถิติต่างๆเข้าทางคู่แข่งเกือบหมดครับจากทรงนี้ครับหากต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่เกมรุกดุดันจัดจ้านกว่าดูทรงแล้วคงไม่รอดครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เบลเยียมชนะด้วยสกอร์3-1ครับให้อยู่ต่อเบลเยียมที่ 1.25 ครับ คู่ที่ 3 ของเราในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างยิบรอลตาร์กับโครเอเชียนั่นเองครับเป็นศึกคัดบอลโลก 2026 เหมือนกันครับอยู่กลุ่ม L เตะกันเวลาตี 1:45 ครับราคาแรกเปิดให้โครเอเชียต่อถึง 3.75 ครับผลงานในตารางของคู่นี้นะครับทางฝั่งของยิบรอลตาร์นะครับก็อยู่อันดับ 4 นะครับแข่งไป 2 นัดชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 2 ครับยิงได้ 1 เสียไปถึง 7 มี 0 แต้มครับส่วนโครเอเชียนี่ยังไม่ได้แข่งสักนัดเลยครับมาดูฟอร์ม Head to Head กันบ้างนะครับของคู่นี้เคยพบกันอยู่ครั้งเดียวครับในปี 2025 ครับเป็นโครเอเชียถล่มยิบรอลตาร์ไป 4-0 นั่นเองครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของยิบรอลตาร์นะครับก็แพ้ไป 2 เสมอไป 3 ไม่ชนะใครครับนัดล่าสุดไปแพ้เช็คครับ0-4 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะมี 3 นัดก็คือนัดที่แพ้มอนเตเนโกรเสมอมอลโดวาและก็เสมอกับลิกเทนสไตน์นะครับส่วนโครเอเชียครับชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดไปแพ้ฝรั่งเศสครับ0-2 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดก่อนหน้าครับที่ไปชนะฝรั่งเศส 2-0 นั่นเองครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้ห่างชั้นกันราวฟ้ากับเหวเลยครับเนื่องจากโครเอเชียครับเหนือกว่าเยอะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของผลงานครับและขุมกำลังที่แต่ละรายยังโลดแล่นอยู่ใน 5 ลีกหลักของยุโรปครับบวกกับวันนี้ครับเป็นการประเดิมสนามในนัดแรกรอบคัดเลือกอีกด้วยครับจึงเชื่อว่าพวกเขาพร้อมทำทุกทางครับเพื่อประเดิม 3 แต้มแรกแบบสวยหรูครับต่างกับยิบรอลตาร์นะครับเจ้าบ้านที่ย่ำแย่แบบไม่มีที่สิ้นสุดครับหลังแพ้รวดทั้ง 2 เกมครับที่ลงเตะพร้อมกับเสียประตูไปถึง 7 ลูกครับและการเจอกับคู่แข่งที่หนักที่สุดในกลุ่มแบบนี้ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็รอแพ้แบบเละเทะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้และโครเอเชียชนะไปด้วยสกอร์ 4-0 ครับให้อยู่ต่อโครเอเชียที่ 3.75 นั่นเองครับ คู่ที่ 4 นะครับก็ยังคงอยู่ในศึกคัดบอลโลกนะครับ 2026 เป็นกลุ่ม J ครับเป็นการพบกันระหว่างเวลกับลิกเทนสไตน์ครับเตะกันมาตี 1:45 ราคาแรกเปิดมาให้เวลต่อ 3.5 เลยครับผลงานในตารางของคู่นี้นะครับเวลอยู่อันดับ 2 รองจ่าฝูงครับแข่งไป 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 0 ครับยิงได้ 4 เสีย 2 มีอยู่ 4 แต้มครับส่วนลิกเทนสไตน์ครับแข่งไป 2 นัดครับก็ชนะ 0 ครับเสมอ 0 แพ้ 2 ครับยิงได้ 0 เสียไปถึง 5 ครับมีอยู่ 0 แต้ม Head to Head ของคู่นี้นะครับเคยพบกันอยู่ 3 ครั้งครับแล้วก็เป็นเวลสามารถเก็บชัยได้ 3 ครั้งเลยครับโดยครั้งล่าสุดครับต้องย้อนไปถึงปี 2009 นู่นเลยครับลิกเทนสไตน์ครับแพ้เวลไป0-2 นั่นเองครับฟอร์ม5หลังสุดของเวลนะครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดเสมอกับนอร์ทมาซิโดเนียนะครับ1-1 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะคาซัคสถานชนะไอร์แลนด์และก็เสมอกับตุรกีนั่นเองครับส่วนลิกเทนสไตน์นะครับแพ้ 4 เสมอแค่ 1 ครับนัดล่าสุดแพ้คาซัคครับ0-2 และ 5 นัดหลังสุดนี้ไม่มีนัดไหนที่สามารถทำเงินได้ด้วยครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้เจ้าถิ่นเวลครับเตรียมตบนิ่มครับเพราะพวกเขากำลังต้องการ 3 คะแนนครับเพื่อลุ้นเบียดแย่งจากฝูงจากนอร์ทมาซิโดเนียนะครับซึ่งการลวกตัวติดทัพครั้งนี้ครับถ้าไม่นับรวมพวกที่ตัวเจ็บหายไปนะครับก็ต้องบอกเลยว่าลีกจบแต่พวกเขายังไม่จบครับจัดเต็มตัวหลักทุกตำแหน่งเหมือนเดิมประกอบกับทีมเยือนอย่างลิกเทนสไตน์นะครับที่ 2 เกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มก็แพ้รวดครับและโดนยิงไปถึง 5 ลูกแถมยิงใครคืนไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวครับฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยที่เลทจะเปิดมาเอียงซ้ายเจ้าบ้านขนาดนี้ครับมั่นใจได้เลยว่านัดนี้ไม่มีอะไรพลิกล็อกแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้และเวลชนะด้วยสกอร์ 4-0 ครับให้อยู่ต่อเวลที่ 3.5 ครับ คู่ที่ 5 นะครับ มาในคู่ของเช็คพบกับมอนเตเนโกรนะครับในศึกคัดบอลโลกเหมือนเดิมในกลุ่ม L ครับเตะกันเวลา 01:45 ราคาแรกเปิดมาให้เช็คต่อ 1.25 ครับผลงานในกลุ่มของคู่นี้นะครับทางฝั่งเช็คก็อยู่จ่าฝูงครับแข่งไป 2 นัดชนะ 2 เสมอ 0 ครับแพ้ 0 ยิงที่ 6 เสีย 1 มี 6 แต้มครับส่วนมอนเตเนโกรครับอยู่อันดับ 2 ติดๆกันเลยครับรองจ่าฝูงแข่งไป 2 นัดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 0 ครับยิงได้ 4 เสีย 1 มี 6 แต้มครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับเช็คชนะรวดเลยครับ 5 นัด โดยนัดล่าสุดครับเป็นมอนเตเนโกรแพ้เช็คไป 1-4 เลยครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเช็คครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดชนะยิบรอลตาครับ 4-0 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะยิบรอลตากับจอร์เจียครับทางฝั่งของมอนเตเนโกรครับชนะ 3 แพ้ 2 ครับนัดล่าสุดชนะหมู่เกาะแฟโรครับ 1-0 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะมีอยู่นัดเดียวเท่านั้นครับก็คือนัดที่ชนะตุรกีแบบพลิกล็อกครับ 3-1 ก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้สนุกอย่างแน่นอนครับสำหรับเกมคู่นี้เนื่องจากผลงานกำลังสวยหรูครับด้วยการคว้าชัยมา 2 นัดซ้อนเหมือนกันครับแถมแมตช์นี้มีตำแหน่งจ่าฝูงกลุ่มเป็นเดิมพันอีกด้วยครับยิ่งทวีคูณความด่วนเข้าไปครับโดยขอเริ่มทางฝั่งเช็คก่อนนะครับเกมวันนี้ดูพอเป็นต่อพอสมควรครับถ้าดูจากกลุ่มกำลังในชุดนี้ก็ต่างเล่นอยู่ใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปเกินครึ่งครับบวกกับได้เสียงเชียร์ในรังเหย้าของตัวเองครับจึงมองว่าเกมนี้พวกเขามีโอกาสเข้าวินมากกว่าชัดเจนเลยครับแม้ว่ามอนเตเนโกรครับผู้มาเยือนจะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีครับไม่แพ้ติดต่อกัน 2 นัดครับแต่เอาชนะคู่แข่งมาได้ถือว่ากินหมูทั้งนั้นครับซึ่งต่างจากวันนี้ครับที่ต้องออกไปเจอทีมที่ตึงมือและเหนือกว่าทุกอย่างครับและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือสถิติการเจอกันช่วงหลังครับแขกรับเชิญในรายการนี้เป็นฝ่ายแพ้ทั้งหมด 5 ครั้งครับที่เจอกันจึงมองว่าแมตช์นี้ชะตากรรมก็ไม่น่าต่างจากเดิมครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลยให้เช็คชนะด้วยสกอร์3-1ครับให้อยู่ต่อเช็คที่ 1.25 ครับ และคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างฮังการีกับสวีเดนนั่นเองครับเป็นศึกกระชับมิตรทีมชาติเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับราคาแรกเปิดมาให้ฮังการีต่อครึ่งลูก Head to Head 5นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับฮังการีชนะไป 1 ครั้ง และก็สวีเดนชนะไป 4 ครั้งครับครั้งล่าสุดในปี 2016 นะครับเป็นฮังการีแพ้สวีเดนไป0-2 ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฮังการีครับชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 ครับนัดล่าสุดแพ้ตุรกีเนี่ยนะครับ0-3 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่เสมอกับเยอรมันกับชนะบอสเนียครับทางฝั่งของสวีเดนครับชนะ 4 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดชนะไอร์แลนด์เหนือครับ5-1 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะทั้งหมดเลยครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้ฮังการีนะครับภายใต้การนำทีมของกุนซือมาโก้นะครับกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากครับโดยมีชัยชนะในการแข่งขันเป็นทางการเพียงแค่ 2 ครั้งในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมาครับซึ่งบ่งชี้ว่าพวกเขาต้องการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ครับหากหวังจะไปฟุตบอลโลกส่วนทางด้านสวีเดนนะครับภายใต้การนำทีมของกุนซือยอนดาวนะครับโทมัสอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมครับโดยชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดครับและชนะ 5 จาก 6 นัดในการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับซึ่งคาดหวังถึงชัยชนะในสัปดาห์นี้ได้เลยครับตามฟอร์มเป็นสวีเดนที่ดูดีกว่านะครับอย่างไรก็ตามทีมไวกิ้งนัดนี้สภาพย่ำแย่ครับในส่วนของเกมรุกดูมีปัญหาครับขาดผู้เล่นหลักไปหลายตัวครับน่าจะเป็นโอกาสที่ดีของเจ้าบ้านที่จะเบียดเอาชนะไปได้ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้และฮังการีชนะด้วยสกอร์2-1ครับให้อยู่ต่อฮังการีที่ 0.5 ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ ส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ @kb33 @kb33 อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนสรุปของวันนี้ครับคู่แรกครับนอร์เวย์กับอิตาลีนะครับทางฝั่งของนอร์เวย์ครับขุมกำลังตัวรุกทั้งเกมรุกและก็เกมรับก็ค่อนข้างเหนือกว่าพอสมควรครับเพราะว่าทางอิตาลีมีตัวเจ็บเพียบครับที่ไม่ติดทีมชาติมาเพราะฉะนั้นครับคู่นี้มันให้อยู่นอร์เวย์ที่เลทเสมอคู่ที่2ครับมาซิโดเนียกับเบลเยียมให้อยู่ต่อเบลเยียมที่ 1.25 ครับคู่ที่3ยิบรอลตาร์กับโครเอเชียให้อยู่ต่อโครเอเชียที่ 3.75 คู่ที่4ครับเวลกับลิกเทนสไตน์ให้อยู่ต่อเวลที่ 3.5 ครับคู่ที่5ครับเช็คพบมอนเตเนโกรให้อยู่ต่อเช็คที่ 1.25 ครับและคู่สุดท้ายครับฮังการีกับสวีเดนให้อยู่ต่อฮังการีที่ 0.75 นั่นเองครับและก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะคัดเน้นๆทำเงินกันให้อีกทีครับและก่อนจากกันนะครับรบกวนทุกท่านหน่อยครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ